สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยห้าสิบนะครับ เบอร์โทรติดต่อผมนะครับ นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกเลยนะครับ วันนี้ก็ มีพระที่ผมเก็บสะสมนะครับ อยากมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันบ้างนะครับนะ ก็ ชุดเมื่อเช้านี้ ลงไปแล้วนะครับ หมดไปแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ไหนดีนะ อยากให้ชม หลวงปู่ทวดนี่ผมก็มีหลายองค์นะครับ เนี่ยไหลจุดหูขีดก็มีนะครับ นะหลวงพ่อพิษวัดขมัง อ่า ปีสองสี่แปดแปดบล็อกหน้าหนึ่งผมก็มีนะ นี่ พระชินราชผมก็มีพี่ๆ เดี๋ยวพุทธชินราช ยี่ห้าศตวรรษนะครับนะ มีหลายรายการเลยวันนี้เดี๋ยว มีอ่า ปีหนึ่งห้านะครับ วันนี้เป็นปีหนึ่งห้านะครับ พิธีใหญ่ อันนี้พิธีใหญ่ นี่วัดปราสาทบุญญาวาสตรงนี้หักครึ่งนะครับนะ นะครับ แต่แท้ดูง่ายนะครับ มีนี่นี่นี่ทีเด็ดเลยพี่นี่เห็นไหม หลวงพ่อจำปาวัดสาลิโขครับพี่ นี่พระผงเนื้อว่านครับ เขาบอกว่าหนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดสาลิโขครับพี่นี่ สายเหนียวนะ หลวงพ่อจำปาวัดสาลิโข มีเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อจำปาวัดสาลิโขด้วยนะครับนี่ โอ้โหนี่ หลายหมื่นนะองค์นี้หลายหมื่นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดราคาจริงๆเลยนะ นะครับ ใครชอบใครไหวปิดได้เลยนะ ไม่ชอบไม่ไหวดูเป็นความรู้ได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกเอาเบาๆก่อนเลยนะครับนี่ นะครับ อันนี้ผม ผมเช่ามาส่วนตัวนะครับนะ อันนี้เช่ามาส่วนตัว อันนี้ เช่าส่วนตัวนะครับ อ่า นี่ผมไปดูองค์นี้ก่อนเลย เล็บผมอาจจะยาวนิดนึงนะ องค์นี้ครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ เขาเรียกเหรียญเม็ด อ่า เม็ดแตงนะครับนะ เขาเรียกเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ปีสี่สองทับสี่สามนะครับ พิธีใหญ่นะครับ พิธีนี้นะ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ แล้วก็พิธีใหญ่มากนะครับ พี่ๆนะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองก็ปลุกเสกนะ พิธีใหญ่นะ ผมบอกเลยว่าพิธีใหญ่นะครับ เนี่ย เหรียญรุ่นนี้ครับ ดูง่ายเลยนะครับ นี่ โหแทบไม่อยากจะสัมผัสเลยนะ เพราะว่าผิวยังแดงอยู่เลยนะครับนะ นี่ครับ พิธีใหญ่นะครับ รับประกันแท้นะครับ นี่ครับอ่านี่นี่นี่ครับ ใครอยากได้ก็ปิดได้นะครับนะโอ้โห ไม่อยากจับเลยผิวแดงมากนะครับเก็บ มาอย่างดีเลยนะครับเนี่ยนะครับ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินปีสี่สองสี่สามนะครับ นี่ครับ โค้ดตัวนะนะครับชัดมากนะโค้ดตัวนี้ผมเน้น ผมเน้นโค้ดมาเลยนะครับนะคือว่าซื้อความสวยจากโค้ดมาเลยครับนะ ตรงนี้นะครับผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ไปไหนแล้วถุงถุงใส่ไปไหนแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับตรงนี้นะ ไม่อยากจับนะครับเพราะว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท เม็ดมันเล็กนะครับแต่ว่า นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับรายการแรกนะครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีสี่สองสี่สามครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปลุกเสกนะครับ นะครับ พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะพิธีนี้นะลอง search หาในเน็ตได้เลยครับนะ ตรงนี้ผมตั้งไว้พันแปดนะครับ อันนี้ครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษครับพี่ นี่ เหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษครับดูครับ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะบล็อกธรรมดานะครับสวยนะผมเน้นความสวย นี่ครับจมูกโด่งๆเลยนะครับ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับพี่ นี่ครับดูตัวตัดครับ นี่ครับ เป็นเหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับพี่นะดูเส้นรัศมีนะครับ นี่ครับวิธีดูนี่ครับ นี่ครับเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับเหรียญนี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับพี่เหรียญนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับ อ่า นี่ของเด็ดของเด็ด นะครับพระผงหลวงพ่อจำปาวัดสาลิโขรุ่นแรกนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ ผสมมวลสาร ของสำนักวัดสาลิโขนะครับ นี่ครับหลวงพ่อจำปาวัดสาลิโขนะครับ นี่ครับ มีคราบกาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาแปะไว้ที่หนังสือนะครับ ตรงนี้นะ นะครับก็แปะไว้ที่หนังสือครับเนี่ยเอากาวแปะ นี่ครับ หลวงพ่อจำปาวัดสาลีโขครับ รุ่นแรกครับพี่องค์นี้สี่พันห้านะครับ นะครับ ของดีทีเด็ดนะพี่นะ นานๆจะออกมาให้พี่พี เอฟ ซี ได้ ดูนะครับนะ อันนี้เป็น ของที่ผมใช้ติดตัวเองนะครับนะ ของที่ใช้ติดตัวนะ องค์นี้เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ รุ่นแรก หลวงพ่อจำปาวัดสาลีโขนะครับ อ่า เดี๋ยวมาชมวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ องค์นี้ หักครึ่งนะครับ แต่ว่า ผม ได้ความเก่าได้ความแบบเขาเรียกว่า ดูง่ายดีครับนะ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ พี่องค์นี้นะ เห็นไหมครับเนี่ยคราบเนินๆแบบนี้นะครับ เป็นของวัดปราสาทนะพี่นะ นี่ครับ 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 หลวงพ่อทวดนะ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ นี่ครับ องค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับนะ สวยๆก็ หลายตังค์นะครับ องค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดเลย นะครับ อันนี้นะครับ เป็นปีหนึ่งห้านะครับ นี่เขาเรียกว่าพระพุทธชินราชใบเสมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่ กล่องเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ พระหลักหมื่นนะครับ แบบนี้พระหลักหมื่นนะ นี่ครับ พิมพ์ตื้นนะครับ อันนี้เขาเรียกพิมพ์ตื้นนะครับ นะ ถ้าพิมพ์ลึกก็หลายหมื่นนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับนี่ นี่ครับ เนื้อนวะพิมพ์ตื้นนะครับ ถ้าพิมพ์ลึกจะเห็นเส้นวงเดือนเลยนะครับ สวยมากนะครับนี่แทบไม่อยากจะเอาแกะออกมาเลย สวยจัดเลยครับ นะสวยมากครับ นี่ครับสำคัญดูตรงนี้นะครับจุดจ่ายตังค์จะต้องมีขีดขีดแบบนี้นะครับเห็นไหม ขีดคล้ายๆเสี้ยวพระจันทร์เห็นไหมครับเนี่ยเสี้ยวพระจันทร์กลับหัวนะครับแบบนี้นะ อ่านี่ นี่ครับ เราจะมีจุดตรงนี้นะครับเห็นไหมจุด ตรงหน้าแข้งเนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้จุดตรงนี้ครับ ต้องมีทุกองค์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ตื้นนะครับนะ ตรงนี้เปิดไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับตรงนี้นะครับ นะ พร้อมกล่องเดิมนะครับ สำหรับลูกค้า วี ไอ พี นะครับนะ เพราะว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับพี่ต้องสำหรับคนที่ มีตังค์หน่อยเนาะ นี่ครับอ่านี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ โอ้สภาพสวยมากนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับรุ่นสุดท้ายนะเหรียญขวัญถุงรุ่นสุดท้าย หลวงพ่อเขียน นี่ครับโอ้โหดูเส้นหน้าผากครับเห็นไหม เป็นเม็ดๆเลยครับ นี่ครับ ดูตัวหนังสือครับหลวงพ่อเขียน นี่ครับดูตัวตัดครับ เหรียญขวัญถุง <coughs> ปีหนึ่งหกนะครับ สภาพนี้นะครับอ่ะเอาไป สองพัน บาทนะครับตรงนี้นะ สองพัน บาทนะครับ สวยๆวิ้งวิ้งเลยนะพี่นะ สองพัน บาทนะครับตรงนี้ มีปู่ทวดเก้าเจ็ดหลายองค์นะครับนี่ นะเดี๋ยวชมทีเดียวตอนจบนะครับปู่ทวด อ่ามีหลวงพ่อกวยครับนี่หลวงพ่อกวยครับ นี่ครับหลวงพ่อกวยมีพิมพ์ มีย่ามครับเห็นไหมนี่พิมพ์มีย่ามครับหลวงพ่อกวยครับ นี่ครับพิมพ์มีย่ามนะครับนะ แคปหน้าจอได้นะพี่นะวันนี้นะแคปหน้าจอไว้ดูไว้ศึกษาได้เลยพี่ เนื้อแบบนี้นะครับนะ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อกวยครับ พิมพ์มีย่ามนะครับนะ นี่ครับเห็นไหม พิมพ์มีย่ามนะครับนะ องค์นี้เอาไปที่ องค์นี้เอาสองหมื่นนะครับนะสองหมื่นนะครับองค์นี้ สองหมื่นบาทนะครับพิมพ์มีย่ามนะครับ องค์นี้พิมพ์มีย่ามเปิดไว้สองหมื่นนะครับ นี่เปิดแล้วเปิดแล้ว อันนี้เป็นเขี้ยวเสือไฟนะครับพี่ๆนะอันนี้เป็นเขี้ยวเสือไฟนะครับ นี่ครับ เขี้ยวเสือไฟนะครับองค์นี้นะ เขี้ยวเสือไฟเอาสามพันนะครับ เขี้ยวเสือไฟสามพันนะครับ เหรียญหลวงพ่อคล้ายหลวงพ่อหลังหลวงพ่อเย็นนะครับ เหรียญนี้หายากนะพี่นะ นี่ครับดูครับนี่ ใบหน้าหลวงพ่อคล้ายครับ คมชัดเลยครับ นี่ครับหลวงพ่อคล้ายครับวัดสวนขันนะครับ นี่ด้านบนจะต้องมีขีดขีดแบบนี้ครับเป็นคลื่นคลื่นแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับนี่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 เห็นไหมครับนี่นี่เส้นนี้ครับ หลวงพ่อคล้ายครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเย็นนะครับ พ่อคล้ายหลังหลวงพ่อเย็นตรงนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตรงนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ครับอันนี้ไม่แพงครับพระแถวบ้านผมนะครับ เป็นคนที่ เป็นพระเกจิที่สร้างแหวนตะกร้อนะครับ น่าจะ เนี่ยเป็นเหรียญเสมาเล็กนะครับหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับ <coughs> เป็นพระเกจิที่สร้างเหรียญยันตะกร้อนะเป็นสร้าง เขาเรียกว่าแหวนตะกร้อนะครับแหวนพิรอดนะครับ องค์นี้เอาห้าร้อยครับแบบนี้ นะครับเป็นพระแถวบ้านผมเองนะแบบนี้นะ ก็มีราคานะครับ อ่านี้ครับอันนี้เป็นหลวงพ่อสง่านะ <coughs> เนื้อนวะนะครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อสง่า ปีสี่ห้านะครับ วัดบ้านหมอนะครับ นี่ครับหลวงพ่อสง่าวัดบ้านหมอนะครับ เนื้อนวะนะครับปีสี่ห้านะครับ องค์นี้เอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะพี่นะ อ่าแล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อพิษบล็อกหน้าหนุ่มนะสองเหรียญ ผิวไฟแดงๆเลยพี่ๆนะผิวไฟแดงๆเลยนี่ นะครับผิวไฟแดงๆเลยครับ หลวงพ่อพิษบล็อกหน้าหนุ่มนะครับปีสองสี่แปดแปดนะครับผิวไฟแดงๆเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ เอาเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อยนะครับเอาเหรียญละหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ นะครับ นี่มีเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญ เจ้าวาดวัด ใหญ่นะครับเจ้าวาดวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลก เป็นเหรียญปีสองสี่เก้าศูนย์นะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ เจ้าวาดวัดใหญ่นะครับวัดชินราชนะครับวัดพระพุทธชินราชนะครับ นี่ครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ครับอองค์นี้เหรียญนี้เอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท อ่าแล้วก็ ชินราชนะครับนี่ให้ดูพระพุทธชินราชตรงนี้ รูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ เนี่ยพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ นี่ครับ ชินราชอินโดจีนนะครับ จดจำโค้ดให้แม่นนะครับนี่โค้ด นี่ครับ ครับเบ้าเดิมๆนะครับชินราชตรงนี้เอา สองหมื่นห้าพัน นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ทีเด็ดพี่นี่นี่ทีเด็ด เดี๋ยวผมสอนดูเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับเซียนพระทั้งประเทศที่แบบ สายเหนียวอะนะครับตามหานะครับ มีที่ผมเหรียญหนึ่งนะครับและเหรียญนี้สภาพสวยด้วยนะครับ เป็นเหรียญหน้าใหม่ของวงการเลยนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจำปานะครับวัดสาลิโขนะครับ ดูครับเส้นคมมากครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจำปาวัดสาลิโขนะครับ โอ้โหสวยมากนะครับ ดูเส้นคอเส้นแขนเห็นไหมครับ ดูง่ายมากๆนะครับเหรียญนี้ นี่ครับมีเส้นแตกตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่ครับจุดใจตังจะต้องมีขีดแบบนี้นะครับ เนี่ยขีดเรียงกันสามขีดแบบนี้นะครับเป็นรอยจิกนะครับของบล็อกนะครับ ข้างจะเป็นข้างตัดฉีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับเหรียญนี้ผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นะครับมาชมปู่ทวดเก้าเจ็ดกันบ้างนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีดนะครับ นี่ครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีดนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับ เก็บไว้นานมากแล้วนะครับ ถึงเวลาต้อง เรียกว่า แบ่งปันแล้วนะครับ พิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีดนะครับ คมชัดมากนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีดนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับนะองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับนะ ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์แรกนะครับ เดี๋ยวผมเรียงตามเบอร์ให้นะพี่นะ สักครู่นะครับ ถัดมาองค์ที่สองนะครับ ที่ผมเปิดไปเท่าไหร่นะ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ปะครับ นี่ครับองค์นี้องค์ที่สองนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ไหลจุด หูขีดนะครับ เนื้อนี่เก่ามากๆนะครับ นี่ครับองค์ที่สองนะครับองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ถัดมาองค์ที่สามนะครับดูถุงดิพี่โอ้โหยังเก่าเลยนะครับ นี่ครับองค์ที่สามครับ ไหลจุดหูขีดครับเห็นไหมครับ เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีดนะครับพี่ๆครับปีเก้าเจ็ดนะครับ เป็นพระที่ผมเก็บสะสมมาเองนะครับ นี่ครับโอ้โห สุดยอดนะครับอาจารย์ทิมวัดช้างให้ปลุกเสกนะครับ นี่ครับอ่ะองค์ที่สามนะครับ พันห้านะครับ ถัดมาองค์ที่สี่นะครับ นี่ครับองค์ที่สี่นะครับองค์นี้ครับไหลจุดหูขีดนะครับ นี่ครับ อ่ะนี่ครับองค์ที่สี่องค์ที่สี่นะครับองค์นี้นะ พันห้าร้อยบาทนะครับ ใครรับพิมพ์ปิดมาเลยนะพี่นะใครรับโทรมาเลยนะครับ นะครับของดีมีน้อยนะ นี่ครับเบอร์ห้านะครับ นี่ครับ นี่ครับไล่จุดนะครับเนี่ย หูขีดนะครับ แร่สวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เบอร์ห้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ อ่า ถัดมาเบอร์หกครับนี่ โอ้ดูดิพี่ สวยมากครับ นี่ครับ นี่ครับหูขีดนะครับตรงนี้นะแต่ไหลไหลจุดนะครับแต่ว่าติดไม่ค่อยชัดนะครับเห็นไหมนี่ แต่เนื้อดูง่ายครับ ดูง่ายมากๆเลยนะครับ นี่ครับเบอร์หกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ อ่าถัดมาเบอร์เจ็ดนะครับมีแปดองค์นะครับ มีเบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดนะครับตรงนี้ครับ สวยมากครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทพร้อมส่งครับพี่ครับ นี่ครับ เบอร์เจ็ด ถัดมาชมเบอร์แปดนะครับองค์สุดท้ายครับของรายการวันนี้แล้วเนาะ นี่ครับเบอร์แปดครับ พิมพ์ไหลจุดหูขีดนะครับนิยมสุดนะครับในบรรดาหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดเนื้อว่านนะครับ
ไม่กำลังเรียกภาษา
นี่ครับเบอร์แปดนะครับองค์สุดท้ายนะครับ นี่ครับ ถ้าพี่ๆสนใจนะครับพี่ๆโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หกแปดสองเก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับ กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็แอดไลน์ผมมาได้เลยนะครับพี่นะ นะครับ วันนี้ก็นำพระที่ผมมีนะครับ เก็บสะสมเป็นของผมเองนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ได้รับชมนะครับ หากถูกใจนะครับ สามารถ เช่าต่อผมได้นะครับนะ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ